สวัสดีครับ สวะมดส้มครับผม <laughs> อะละ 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 เมนูตามฤดูกาลครับผม สวะมดส้มครับผม อะละ นี่แป้งมันครับ ส้มเพียบครับผม แกงผักหวานใส่ไข่มดส้มครับผม โอ้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปสวกกันต่อครับผม มีหลายฮัง อะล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 ะ <laughs> สวกไข่มดส้มครับผม โอ้ โอ้ กว่าจะได้กินนี่ต้องโดนโคบไปก่อนเนอะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สวกไข่มดส้มครับผม เอามดส้มยับเย็บยับเย็บอ่ะ ต้องโดนโคบก่อน ถึงจะได้กิน ของกินสูงพ่อแม่พี่น้อง มานะครับ สวกไข่มดส้มด้วยกันนะครับ มาดูนะครับว่าจะได้เยอะได้น้อยครับผม ไข่มดส้มครับผม เดี๋ยวเทตรงนี้เลย โอ้ ส้มแตกตึงๆ โอ้ ได้อยู่เนอะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม โอ้ ยับเย็บ ยับเย็บ อ้าย <laughs> มดส้มครับ สวกไข่มดส้มพ่อแม่พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม